ยังลูกอ่ะ
อ่ะชิมเลยค่ะชิมเลย ถ่ายชิมเนี่ยค่ะ ชิมเลยค่ะ
เอาเอาแต่ตะเกียบนะ
บรรยายด้วยอ่ะ <laughs> อ่ะค่ะ
ไม่รู้ว่าอะไร <laughs> เอ่อ 这个是呃猪肉เหรอ
หมูเอาหมูสามชั้นทอดเกลือ หนูว่านะ
猪肉นะ
ข่าวจูข่าวจูจู
ข่าวแปลว่าย่าง
ทอดฉ่าว
ค่ะ
ฉ่าว
ก็น่าสิชูโยนะชูโยโอ
โอ้อะไรอ่ะ
้ 很大了
是的，是整只鸭。
ยาเหรอเป็ดเป็ด
เมื่อวานเป็ดอร่อยนะ
เหนียว
จริงเหรอ
เหนียวหนูหนูเคี้ยวไม่เข้า
เอาไม่รู้พี่
มีไม้ไผ่มาด้วยนะ
เราชื่อสิงจั่วในแก้วไวน์ก็เพิ่มจะมา
喝白酒的。
谁喝白酒？
บายจิว
诶，我们的白酒那一瓶。
อันนี้ไก่ไก่อ๋อมีหัวมาด้วย
等一下啊。
อืม
这位老师，您尝一下红酒吗？
是烤鸭吗？
呃，
呃，李白烧鸡。
อ๋อ
หลี่ไป
李白
李白，
白。
หลี่ไป
诗人。
，a Chinese poet，Chinese
อ๋อ
poet，
汤啊，不用是吗？好，那我们先放。
李白烧鸡，有了，
อืม
有了放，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 
好，谢谢。
对，对，先先放一下。
เดี๋ยวเอาตะเกียบวางก่อนลูกเอาตะเกียบส่วนกลางวางก่อนโอ้โหเยอะเกินไปเนี่ย
เธอกินไม่ไหวหรอกเต้าหู้
ก็กินสิ
แต่ต้องลองกินนะสอง
这边欢迎客人，这是第二杯，一次喝三 杯，好不好？再次欢迎，
Number two, the second one,
อ่
来来来
welcome.
，welcome welcome，欢迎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 ，家长，
า อืม老师十杯
十杯可以，
<laughs> 可以
大家一起喝。这个不要酒。
เราจะดื่มสามครั้งนะคะ เป็นเป็นการเป็นการต้อนรับใช่ไหม
羊肉。
เนื้อ แกะค่ะเนื้อแกะอื
And fried noodles.
Fried noodles，
มแกะห้าอย่างแกะ
嗯，羊，哎，
อืม
หยาง
ชีพ不是โกด <laughs> แพะเขาเรียกอีกอย่าง
羊肉
这边应该是够了
หนึ่ง
够了。
啊，我们这边应该是够了。
来，我们最后一杯，
嗯，山羊，
ไส้หยางถ้า
对，
呃，解释一下，
แพะเขาเรียกไส้หยาง
ใช่ยัง
嗯，
这一杯喝完之后，就是自己跟谁想跟谁喝跟谁喝了，要自由展表示，解释一下。
一点老师
我把这个拿开吧，
อ่า
这样容易搞。
โอเค
就轮流喝，就轮流喝了哈！
โอเค
欢迎欢迎欢迎，玩的开心，玩的开心，欢迎！
我很高兴认识你，老师。
谢谢谢谢，荣幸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 ，开心开心。
นี่เหมือนเมาแล้วตัวเราเนี่ย
เอาเลยเหนียวไหมเหนียวไหมเคี้ยวข้าวเปล่า
อ้าว ไม่กล้ากินเท่าไหร่
หมี่ไหมอ่ะ
เป็นน่าจะเป็นนี่นั่นนะ
เป็นเมี่ยนใช่ไหมเมี่ยนเมี่ยนทอดอ่ะใช่ไหมใช่ไหม มีซั่วทอดเนาะทอดเป็นไอ้เนี่ย
อาจจะเป็นเส้นอูด้งก็ได้นะ ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นก็ใช้
尝一下，
เริ่มเริ่มเริ่มกินอันนี้ไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามัน
อยากชิมเต้าหู้จังเลยสอนอ
อันนี้ล่าหน่อยหน่อยเดี๋ยวมันจะหมุนมาแล้วลูก
สอนอชิมเต้าหู้ให้หนูหน่อยสิ
อืมอืม โอ้โห ย่าง
อยากกินเนื้อไอเนี้ยอร่อย
羊肉很好很好吃
ลองลองนี่นี่นี่ลองลองอ่าอย่างโลอย่างโล
จริง 好香
嗯，不是
อืม
หอมด้วย
不是，
ไม่เหนียวไม่เหนียว
เออไม่เหนียวด้วย
ไม่เหนียวอร่อย
吃饱吃饱，啊，嗯嗯，
这个是托福
มี
豆腐对，中国的豆腐，
มีน้ำจิ้มนี่นี่มีน้ำจิ้มสองอย่างก่อน
嗯，
อ่าล่านะอันนี้ล่ะ
辣的spicy no spicy yeah。
ฮะ 是老师อืม เราจะกินยังไงล่ะลูกบีบไม่ได้เนี่ย
ช้อนนะคะช้อน
อ่ะ
อ่ะ
อื
คืนสวรรค์เลย
ม <laughs> อร่อยมาก
Go to the heaven อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะนิ่มค่ะไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นถั่วเลยอร่อยนุ่ม
อร่อยใช่ไหมหนูลองหนูลอง หนูลองหนูอยากลองหนูอยากลอง
ละลายในปากหนูต้องราดน้ำจิ้มเผ็ดด้วยนะ
นี่ต้องราดน้ำจิ้มด้วยอืม
我这
อืม
ยานินลองไหมอ่ะ
这朋友就老不能，嗯，吃了三个小时，
ราดน้ำจิ้มเผ็ดอ่ะ
เนี่ยนะ
เออ
然后
อืม
อร่อยอร่อย
我可能破音用上去，
เนื้อนุ่มละลายในปาก เหมือนพุดดิ้ง
อืมลอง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 
上海的，
เอาใหม่
因为这里
อร่อย
找到这边
ไหม
อืมอร่อย
没有
เออ
อร่อย
纽约，
อร่อยบอกแล้วอ่ะหัน
所以旁边这个烤烧的
อุ้ยอร่อยอร่อยเนาะ
ลูกหันหัน เอออร่อยค่ะไม่เหม็นเลย
ไหนอร่อยอร่อย
干他们，
ก็มันก็เหมือนเต้าหู้อ่อนนะลูก
你先把他干倒，干杯干杯，说不话。
แต่มันไม่มีกลิ่นถั่วเหลือง
อืมอืม
你这个上来了点
คือเมนูเต้าหู้นึ่งนะคะ
อร่อย
เต้าหู้นึ่งเลยนะคะ
อืม
อร่อยมาก
แล้วก็ราดน้ำจิ้ม
อร่อยมากเลยเหรอคะ
อร่อยมากค่ะ
一下就给发
อยู่ที่บ้านก็กิน
结果
อร่อยมาก
แต่ที่บ้านมันไม่นุ่มแบบนี้มันเป็นแข็งๆหน่อย
ใช่ใช่แล้วอันนี้มันไม่มีกลิ่นอะไรเลย
ไม่มีกลิ่นถั่วเหลืองเลย
ยานินต้องลอง
我别我，我现在减肥呢嘛，我现在他妈学要打我，
ได้ข่าวว่าเต้าหู้เหม็นก็กินมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เต้าหู้เหม็นต้องไปกินที่ไต้หวันนะ
ใช่ก็แน่สิบอกเต้าหู้เหม็นก็กินกันมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนเราไปมายัง
ไปมาครั้งหนึ่งแล้วค่ะแต่
ทำบุญนะคะ
อร่อยไหมคะ
มัน ไม่ได้ไปอาลีซาน
เริ่มขยายขยายอาณาจักร
ตุลานี้หนูจะไป
来年把你嫂子搞定，我就马上随处。
อยากไปอาลีซานอยู่แต่ยังไม่เคยไปเด้อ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 
อาริซานสวยค่ะ
<laughs>
一样的。
อยากนั่งรถไฟโบราณ
行吧，家庭和谐最重要。
对对对。
โอ้ดูนะหมดไหมเนี่ยหมด
โอ้อันนี้ยังมาไม่ถึงอ่ะ
กินไม่หมด
ยังไม่ได้กินเลยกินแบบนั่นเลยนะมองก็อิ่ม
ไม่มี ยังมีเนื้อเป็นชิ้นใหญ่ๆ
ก็จับที่สิจะเอาออกมาทำไมเรา
ฮะ อ่าอ่า
หนูละเสียวไง นี่ไงหนูก็ถือหนูก็ถือไอ้นี่ดิเอา
อันนี้คืออะไร ลองไปเห็นมาแล้วนู่นปลาต้องโกะตัวยาว
เปา เปาแบบหนึ่งแถวมามาเก็บดิน่ากินน่ากินนี่มานี่มานี่
นั่นนั่นลองดิ น่ะ มีปลาต้องโกะตัวยาว
นี่นี่นี่กล้องมาแล้ว
อ่ะ
เอาหน่อย
ถือมาลูกถือมาต้องโกไว้ลูกเนี่ย
ใครบอกว่ากล้อง
ยังไม่ได้ชิมสักอย่าง
อ่าหนึ่ง หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่นั่งดีๆก่อนลูก เดี๋ยวไม่สวย
หนึ่งสองสามเนี่ย
มามามากำเปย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 เร็วเร็วเร็ว
ปลา ปลา หอย
ไปไหน
อ่ะอ่ะ
ปู
กำเปย
อันนี้อะไรอ่า
รุนแรงจัง หนูไม่ได้ซนเลยใครซนหนูไม่รู้ค่ะ หนูถือว่าเฉยๆเลยไม่รู้ใครมาชน เอาน้ำไปทางนู้นหน่อยเผื่อเด็กๆเอาเนี่ย
ปูกินได้ไหม กรอบทั้งตัวไหม
ปู
อ่ะพี่แปมได้ทั้งตัวไหมคะ
ปูล่ะไปทั้งตัวล่ะเอาชุบแป้งทอดมา
ตัวเลย แป้งทอดไก่แล้วนะ
เข้าไหมคะ เข้า โอเค
หอยอยากกินได้ทั้งตัวนะหอยอ่ะ
อ๋อหนูไม่เชื่อหรอก
กินดูเลย
<laughs> 你骗我
ลองดูสิลองดูสิ
你骗我
อ่าลองเนี่ย อ๋อต้องกิน
มา
อ่านี่นี่ต้องกินแบบนี้
อ่ะทิชชู่เปียกลูกไว้เช็ดมือ
อ่า อ่า
ใส่เข้าไปที่ปากเลย
อ่าแอปทำเป็นแอปทำเป็น
好，各位游客，现在大家把视线放到我们行船的右前方啊，右前方
ไม่ดินสอขวดให้จัง
ไง
山脚下出现了一片淡黄色的石，
เนี่ยหอมนะคะ
它轮廓鲜明，色彩耀眼，
หอมดีไม่เหมือนหอยไทยเราอ่ะ
เรือท่องเที่ยว
就像是一不含餐的
อ่ากินไปอร่อยไหมคะ
啊。我们航行时间还需要蛮久，你们想吃的话呢，找到工作人员预定一下就可以了。从服务台那边有些方便面啊，有些零食、方便面，还有一些糕点。
นี่คืออาหารกลางวัน อร่อยไหม 好吃吗好吃吗很好吃很好吃นี่
你们需要的话呢，都可以去服务台那边去购买啊。还有。
ซื้ออะไรคะ
啊，这个是什么？
饼子，
点子？
饼，我说
是什么？เรียกว่า
我我我的我说你也听不懂，也是你们是是
อ่า
泰泰国人
泰国的，
是
泰国
怎么
是曼谷，我我们
曼谷？哦，是曼
曼谷
泰国的，我以为是马来西亚的。
อันละสิบหยวนเหรอคะ
ใช่
มาอะไร
อะไร
好吃
ไม่ใช่ค่ะ ขนมแป้งทอด
ขนมแป้ง
เหมือนกุ้ยช่ายไหมอ่ะ
กูชื่อนะแป้งมันไม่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 เหมือนกุ้ยช่ายนะมันเหมือนแป้งมันคล้ายๆแบบคล้ายๆขนมเปี๊ยะแต่มันไม่ได้เป็นชั้นๆแบบขนมเปี๊ยะ
不要辣椒，
ชื่อ
不要辣椒，
ชื่อ
好吃，
ชื่อเจงอ่า
就这样啊，这样好的，好好吃。
อ่าอ่าค่ะ อ่าชื่อ
เนี่ยเขาไปถูก
ไส้พวกนี้ทุกอย่างไส้รวมหรือจะเอาไส้เดียวก็ได้บอกค่ะอ๋อ
哦，给你先尝一下，好吃，多买几个。
好香谢谢โอเค
คุณโชว์เขาหน่อยเขาถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยว
กูอีกแล้ว
เดี๋ยวเขาไปออกรายการ กินเที่ยวไทย
ยุ่งกับ ยุ่งกับฉันอีกแล้ว
อันนี้ขนมแป้งทอดไส้รวมมิตรนะคะทอดใหม่ๆจากเตาหอมมากค่ะ
หาวเซียงอ่ะ
<laughs> 好香很好香
หาวเซียงอ่ะ
很好香很好吃เย้บ๊ายบาย再见
ไม่ไหน
ด้วย
ข้าวมาก่อนอันนี้ข้าวมาก่อนเมื่อวานข้าว
แม่น้องเอ้ย
หลักฐาน
ซดเลยดิซดเลย
มีหลักฐานละมีหลักฐานแล้วเนี่ย
เบียร์อร่อย
<laughs> มันอร่อยนะดูลองคุยซิว่ามีอาหารทะเลอยู่ไหมมีหอยแน่เลยมีนี่ไงหอยอ่าหอย
แกะอีกเปล่าแกะอีกเปล่า
หมูป่ะคะหมู
น่าจะเป็นหมูสามชั้นอ่า
อืม
หอยอร่อยนะคะ
จริงหอยทากจริงๆก็รู้แหละก็ใช่ก็หอยเขาเรียกหอยทากหอยทากผัดพริกแต่มันไม่ใช่หอยทากแบบบ้านเราหอยทากแบบที่ฝรั่งเขาไปทำหอยทากอบเนยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เขาทำผัดพริก
หอยอร่อยนะคะ กินกันเงียบเลย
อร่อยอ่ะ
อร่อยนะผักอ่ะต้มด้วยเนาะ
เบียร์เหรอ
ไก่ย่างอันนี้เป็นชื่อร้านที่มากินนะคะร้านอาหารที่หยางโซ ไม่ไกลเอ่อเอ่อไม่ไกลค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โรงอาหารของมหาวิทยาลัยครูกวางซีนะคะ กวางซีชูฟ้านต้าเสวยนะคะ อันนี้เป็นโรงอาหารของเขาชานทิง แล้วก็วันนี้มาลองกินเนี่ยค่ะ มาเข้ามา เรียกไม่ถูกนะ อ่ะ อันนี้แล้วก็มีเส้นหมี่ แล้ววันนี้เราสั่งไอ้นี่ไป เราชี้เอานะ เราชี้เราสั่งอันนี้ไป เดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไง ไม่ใช่เจียวซื้อ ชี้เอาเลย อันนี้เป็นแบบแห้งค่ะ
เฮ้ยคนพูดเป็นยืนอยู่เลย
ไม่มีน้ำ มีแบบแห้งด้วย อ่ะ ฉันเลยค่ะ
อ๋อฉัน
<laughs> ฉันเลยค่ะ
ฉันหนึ่งห้า
อ่า ไปได้อะไรนะ โหยเถียว ปลาท่องโกเขาจะยาว
ใช่แล้ว
โหยเถียวแล้วก็น้ำน้ำเต้าหู้เนาะ เท่าไหร่อ่ะจอยกี่บาท กี่หยวน
ไม่รู้ค่ะหนูไม่ได้มองด้วยเนาะ <laughs> ลืม
กี่หยวนไม่รู้
น่าจะหยวน เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่ามี
พี่แปมมานั่งนี่ค่ะ
น่าจะหนึ่งหยวนพี่อัง
หนึ่งหยวนเหรอ
มีหนึ่งจุดห้าหยวนสองหยวน
อ่า
อ่า
น้ำเต้าหู้ค่ะ อร่อย มันเหมือนมันไม่ได้ผสมน้ำเลยอ่ะ มันหอมแล้วก็มันหอมแล้วมันเข้มข้น อันนี้เหมือนเขาใส่น้ำตาลแค่นิดเดียวเองนะ มีติดหวานแค่นิดเดียว อร่อยมาก ใครมาต้องลองค่ะ อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ
แบ่งกัน
อันไหนห่าม
แล้วก็ปลาท่องโกนะคะ
มีสามลูก อะไรห่าม
ปลาท่องโกก็อร่อยค่ะ เหลือแค่นี้แล้วค่ะ
อ่า ตอนนี้อยู่ที่กุ้ยหลินนะคะ ก็มาเจอไอ้นี่ ถังหูลู่ เนี่ยสิบหยวน สิบหยวนก็คือห้าสิบบาท อ่ะ เดี๋ยวลองนะ อืม
เป็นไงพี่หวานไหมไอไอตัวเนื้อสตรอเบอรี่อะหวานไหม
เนื้อตัวเนื้อสตรอเบอรี่อ่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ
อ๋อ
แล้วก็มันเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเหมือนที่ญี่ปุ่นมันอร่อยกว่า
เหรอ
อืม ที่สำคัญคือซื้อร้านนึงนะ แล้วก็เดินข้ามถนนมาเพื่อที่จะมาหาข้าวกิน มาเจอแถวเนี้ยเพียบเลยเป็นตู้เลย <laughs> กุ้ยหลินหมีเฟิ่นนะคะ กุ้ยหลินหมีเฟิ่น แล้วก็อันนี้เมี่ยน
เราเอามาเผื่อคนอื่น
คือ คือ คือเมี่ยนเขาอะนะ เมี่ยนเขาอะไม่มีแบบ ไม่มีเนื้อสัตว์แบบของเราเนาะ เขาจะเป็นแบบหมี่อย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ไม่ใส่เนื้อสัตว์เนาะ มีเนื้อวัวอยู่ตรงไหนอะ
เนี่ยเนื้อวัว สับสับ
อ๋อสับเหรอ
ชื่อชื่อเต็มเต็ม ยาวอ่ะ ยาวอยู่เดี๋ยวถามน้ำหนึ่ง
เอากินเลยกินเลยกินเลย
โอ้ใหญ่มากอ่ะ น้ำหนึ่งต้องปรุงไหม
ฮะ
ปรุงไหม
อะไรอ่ะ
เนี่ยเมี่ยนอ่ะ
เนี่ย
เย็น
ต้องใส่เครื่องไหม
ไม่
นะ
กินได้เลยอ่า
กินตัวเอง ต้องใส่อะไรอ่ะ
ภาษาจีนว่าอะไร
牛肉面
นิวโย
อ่าอันนี้เหมอ
นิ้วโล
เนื้อวัว
อ่าใช่ค่ะอันอันนี้คือเหมออ่ะ
อร่อยแล้ว
อันนี้คือเมี่ยนอ่ะ
เราอยากกินแบบนั้นแต่เราทำไมสั่งได้แบบนี้วะ
ชิมได้นะพี่อา
อ่ะกินกินกิน
ของเยอะจังอาจารย์กินได้เยอะ
เนี่ย บะหมี่เนื้อ
เหนียว ทานอันนี้ก่อนค่ะชิม
อันนี้อันนี้เรียกว่าหมู อันนี้อันนี้คือต้นไม้ จากสวนนอกเก็บไหม อันนี้ไหน ถ้าอันนี้ถ้าอันนี้คิดว่า ตื่นหิวน้ำก็นี้ไม่มีมี
อือฮึ
ต้นไม้
โต้โต้ไหน
อืมใช่ค่ะ
น้ำเต้าหู้
ตู้
อืม
ใช่ไหม
น้ำ
ไม่ใช่
โต้ไหน
ตู้จำหน่าย
น้ำเต้าหู้ใช่ไหม
ใช่แต่ ไม่ใช่
เป็นกฎเองใช่ไหม
นี่เป็นกุ้ยหลินหมีเฝิ่นนะคะซึ่งจะมีเฉพาะกุ้ยหลินเท่านั้น แต่น้องบอกว่ามีที่อื่นมีขายน้องหัวเราะถ่ายไปเร็วน้องหัวเราะน้ำหนึ่งหัวเราะ นี่เซี่ยวเฉมา <laughs> ก็ อร่อยดีเดียวหน้าตามันเหมือนไม่อร่อยนะแต่ว่ามันก็อร่อยนะ มันเขาจะให้มาเป็นแบบล้นๆเนาะแล้วก็จะมีเครื่องปรุงให้เราก็ไปใส่มา แล้วก็ มีผักให้ใส่มีหน่อไม้ดองมีผักแล้วก็มีพริกเผาเหมือนพริกเผาเราอะแล้วก็มาคลุกให้เข้ากันนะคะอร่อยดีค่ะ แล้วก็มีพวกเนี้ยมีถั่ว ถั่วลิสง แล้วก็หมูแดง อร่อยค่ะอร่อย
รูปภาพกับ
ซื้ออะไร
นะ
ผลไม้ดอง
ผลไม้ดอง
อ่ะ เอาอะไร
ไม่หนูไม่อยาก
大金毛小黄，小金毛是我们这里卖的最好的。
ไม่อยากอันนี้มะม่วง
อ่า
เอาเอาน้อยๆต้อง
เอาหน่อย
ไม่เอา
คนอื่นด้วยไง
อะไร
ไม่
小苦，
ลองชิม
小苦味啊，
เออให้ลองชิม
นิดหน่อยเดี๋ยวไม่อร่อยนะ
อย่าเอาเยอะ
อ่ะ
อันนี้มี
ต้องซื้อเลย
大菠萝吗？
ไม่
十三美女。
เอาอะไรบ้างคะ
เสริมนิดหน่อย
เอานิดหน่อย
ชิมมาแล้วนะ
อ่า
อะไรอันนี้มีแล้ว
你你这些可以把它切碎一点吗？
可以改刀的，对，
可以切碎，
对，可以。
还还เล็กๆไม่เป็นไร 这个是腌过了吗？怎么感觉像
这原味的。
原味？อันนี้คือ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่มีรสก็คือรส อันนี้ 这是什么？
芒果
这也是芒，这也是芒果，它品种不一样。
不一样的，那贵妃芒是煮熟的，那个是生芒果，知道吗？
เอาฝรั่งแล้วกัน กลิ่นมันเหมือนดองๆอะเนาะ
ผลไม้ดอง
กลิ่นแบบเปรี้ยวๆเหมือนดองนะ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็อร่อย
这掉头，要我给你夹一点。
要三十个得了。
อ่ะกระเทียมดองนะ
你看那刚刚不当啊，那你这里赢你个，
อะไรคะ
อันนี้ก็คือ
那毛萝卜。
ย่องหมินซินไหมอ่ะอ่านว่าอะไรร้านนี้นะคะเรามาลองร้านนี้อ้าวแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำหนึ่งอีกที
กวนทางเปา
กว้านทางเปา
อ๋อเพราะว่ามีอันนี้น้ำซุป
อ่า
ทานก็คือน้ำซุป
อ่ากวนทางเปา
ค่ะ
มาหรอ
กินอย่าง
กินเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
เอาน้ำจิ้มเอา
ไม่ไม่เห็นเขาพูดว่าอะไรอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้อ่ะอืมเหมือนเขาพูดอยู่ว่ามีน้ำจิ้มนะ
มีซีอิ๊ว
เออหรือเปล่า
เอาซีอิ๊วมั้ย
มีช้อนไหมหรือกินอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องคิดว่า ไปถามก่อน
เนี่ยมันต้องมีอะไรลองไหมอ่ะจอยน้ำน้ำซุปมันกระเด้งมาแล้วอ่ะ
อร่อยไหมพี่ เป็นไง
เนี่ยมันอืมลองมาคนละก้อน
อันนี้อันนี้ก็มีค่ะ
ใช่ไหมเราโวยวายกันน่าดูเลย
เอาไปว่าอะไร
อ่า
เอา
อืม
นะคะอันนี้น้ำจิ้ม
ไม่รู้อ่ะ
ฮะอ่า
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
นู่น
<laughs> มันเหมือนกันไหมอ่ะ เหมือนกันไหมอ่ะ
อ่าใช่ไหมอ่ะเออสิบหยวนเจ็ดตัวป่ะใช่ป่ะ
ใช่ไหม
เออเนี่ย
อันนี้ใช่ไหม
อืม
ไม่รู้อ่ะ
ฮอทดอก
ก่อนนะคะอันละสองหยวนลองชิมก็
สองหยวนก็แปดบาทเนาะ
อืมรสชาติก็ถึงฮอทดอกบ้านเราค่ะแต่ว่าเนื้อเขาจะแน่นกว่าและมีความกรอบกว่าค่ะแล้วก็ใส่ซอสให้ด้วยค่ะ
อ่า อืมจัดไปค่ะจัดไปค่ะ
นี่ไส้กรอกนะคะ อร่อยมากค่ะ ต้องมาชิมนะคะ สามหยวนนะคะ ตรงเนี้ย
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ไส้กรอกเหมือนกันแต่คนละรสอืม
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ confirm ค่ะ
จ้า confirm